สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับสุดหล่อค่ะ Next Generation นะคะ Ford Ranger Wildtrak ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นขับ สอง ค่ะ เทอร์โบเดี่ยว เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ หก สปีด มาด้วยขุมกำลังนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะสำหรับตัวนี้ราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แต่สีนี้เป็นสีพิเศษนะคะ สีขาวมุก ราคาตัวรถบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เบ็ดเสร็จค่าตัวน้องเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เดี๋ยวพามาชมว่ารอบคันวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูด้านบนก่อนเลยด้านบนฝากระโปรงค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดนะคะ สติกเกอร์คำว่า Ranger โดยให้สีสติกเกอร์ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ขยับมาค่ะ ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ แปลงโฉมน้องใส่กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเอง ลูกค้าให้สีตัวอักษรค่ะ เป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีขาวนะคะ เพิ่มความโดดเด่นตัวกระจังหน้าได้อย่างมากเลยนะคะ พี่ๆสามารถเลือกสีตัวอักษรตัวนี้ได้นะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้วยค่ะ สาม จุดนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้ค่ะ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วค่ะ มีไฟ Daytime Running Light นะคะ เป็นรูปสีแคมค่ะ สีขาว แล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้น ด้วยการใส่ตัวครอบไฟหน้าเข้าไปแบบนี้เลย กันชนหน้าค่ะ เป็นสีเทากาไฟจากโรงงานค่ะ ชายกันชนเป็นสีเงินค่ะ สำหรับรุ่นนี้ไฟตัดหมอกนะคะ เป็น แอล อี ดี นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้ว ในส่วนของด้านล่างค่ะ มีตะขอลากให้นะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ สำหรับรุ่น Wildtrak เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะคะ ที่ติดมาจากโรงงาน ขยับมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะในส่วนของด้านข้างตัวรถค่ะ ซุ้มล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ มีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ เป็นสีดำด้านค่ะ ขนาด สาม นิ้วนะคะ แบบเรียบแบบนี้เลย มีมาจากโรงงาน แล้วก็ที่เปลี่ยนก็คือนี่เลย วันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ จับคู่กับยางฮันคุกเดนโป เอ ที สอง ค่ะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ช่วงล่างนะคะ ตัวนี้เป็นโช้ค monotube ด้วยนะคะ แล้วก็ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย แก้มข้างค่ะ ดีไซน์ใหม่นะคะ สไตล์ Wildtrak ตัวกรอบด้านนอกเป็นสีเทากาไฟ อักษรอะคริลิกคำว่าเทอร์โบนะคะ เป็นเอกลักษณ์นะคะของตัวเทอร์โบเดี่ยวนั่นเอง ครอบไฟข้างค่ะ ตัวกระจกมองข้างขอโทษค่ะ สีเทากาไฟค่ะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะ รุ่นนี้ค่ะมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถให้ด้วยนะคะ มีมาจากโรงงานเลย จะมีตรงนี้นะ อ่า จากด้านบนไล่ลงสู่ข้างล่างค่ะ ราวหลังคาตัวนี้ Wildtrak นี้มาจากโรงงานค่ะ ราวหลังคาเป็นสีเงินนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักนะคะ ขนาดรถหยุดนิ่งได้ถึงประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ กิโลนะคะ แต่ถ้ารถเคลื่อนที่ก็ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลนั่นเอง กันสาดค่ะ เป็นกันสาดแท้นะคะของทาง Ford ค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดค่ะ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีตัวอักษรคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้นะคะ ระบบค่ะ ตัวนี้มือจับนะคะ มาพร้อมกับระบบ Smart Keyless นั่นเอง ในส่วนของบันไดข้างค่ะ มีมาจากโรงงานเช่นกันค่ะ เป็นดีไซน์ใหม่สไตล์ Next Gen นะคะ มีร่องมากขึ้นนะคะ ทำให้ไม่ลื่นนะคะ น้ำไม่ขัง ตัวชายบันไดค่ะ ก็เป็นสีเงิน ขยับไปที่ด้านท้ายกระบะค่ะ เพิ่มเติมคือครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็ให้พี่ๆดู อ่ะเดี๋ยวเก่งหลบก่อน ลายสติกเกอร์ค่ะ สวยไหมคะ สวยไหมเอ่ย ส่วนตัวเราชอบมากๆเลยนะคะ พี่ๆสามารถออกแบบนะคะ หรือเลือกลายสติกเกอร์เพิ่มเติมได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองเลย ครอบฝาถังน้ำมัน สวยมากๆเลย sport bar ค่ะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak ค่ะ ด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้ ครอบไฟท้ายเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟค่ะ ไฟท้ายของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นตัว C-Cam นะคะ เป็น แอล อี ดี แล้วก็สุดหล่อวันนี้ค่ะ บอกเลยว่าฝาท้ายจัดเต็มจริงๆค่ะ สวยงามมากๆเลย ลูกค้าเลือกใส่ครอบไฟท้าย เออขอโทษค่ะ ครอบฝาท้ายอ่าโดยให้สีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ เป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆเลย เว้าโลโก้ไว้เนาะ ในส่วนของโลโก้ค่ะ มีตัวกล้องนะคะ ถอยหลังฝังอยู่ใต้โลโก้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างค่ะ พี่ๆจะทราบกันดีตัว Next Gen นะคะ เขาจะปั๊มเนาะคำว่า Ranger ลูกค้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวอักษรมากยิ่งขึ้นด้วยการติดสติกเกอร์สีดำแบบนี้เลยค่ะ กันชนท้ายค่ะก็เป็นสีดำนะคะ ตรงพื้นสัมผัสตรงผิวเหยียบ แล้วก็ตรงชายกันชนท้ายค่ะ ก็เป็นสีเทากาไฟมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย สี่ จุดนั่นเอง ไฟเบรกดวงที่ สาม ย้ายตำแหน่งนะ มาอยู่ที่ฝาท้าย แล้วก็รุ่นนี้ค่ะเขามีบันไดเหยียบนะคะ ขึ้นท้ายกระบะนั่นเอง ในส่วนของภายในค่ะ ก็เป็นสไตล์ Wildtrak นะคะ เป็นหนังสีดำค่ะ แล้วตัดด้วยตะเข็บด้ายสีส้มนะคะ ด้านหลังค่ะมีแอร์ให้นะคะ แล้วก็มีช่องเสียบค่ะ ตัวที่เสียบ ยู เอส บี Type A และ Type C ค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ หน้าจอหน้าปัดดิจิตอลหลังพวงมาลัยค่ะ มีขนาด แปด นิ้วค่ะ จอกลางขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ มาพร้อมกับระบบ Sync โฟร์ เอ ค่ะ แล้วก็รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วย มี Wireless Charge ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เบาะคู่หน้า ปรับไฟฟ้าได้ถึง แปด ทิศทางเลย พวงมาลัยค่ะ ปรับได้ สี่ ทิศทางค่ะ มีถุงลมนิรภัยด้วยกันทั้งหมด เจ็ด จุดเลยนะคะ ระบบต่างๆก็มากมายและครบจริงๆค่ะ ยังไงแล้ววันนี้เก่งกี้ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้รีบมากๆเลย แล้วก็ภูมิใจมากๆเลยสำหรับแต่งรถคันนี้แล้วกำลังจะไปส่งมอบลูกค้าค่ะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งวันนี้ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เก่งกี้หน่อยนะคะ และอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้ให้แล้วเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ สามารถทักทายสอบถามโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และตอนนี้นะคะเก่งรับจองนะคะ Next Gen Ranger Next Gen Everest นะคะ รวมถึง Next Gen Raptor ด้วย สามารถทักทายมาหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมจบเก่งกี้พร้อมจัดให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย